นักวิจัยศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างสโตนเฮนจ์และดวงจันทร์ นักวิจัยกำลังศึกษาว่าสโตนเฮนจ์มีความสัมพันธ์กับตำแหน่งของดวงจันทร์ เช่นเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับดวงอาทิตย์ หรือไม่ มูลนิธิ English Heritage และผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรอื่นๆกำลังศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างอนุสาวรีย์โบราณแห่งนี้กับปรากฏการณ์ Major Lunar Standstill เอ็ม แอล เอส ซึ่งเกิดขึ้นทุกๆ สิบแปดจุดหก ปี เอ็ม แอล เอส หมายถึง ปรากฏการณ์จุดที่ดวงจันทร์ขึ้นและตกอยู่ห่างกันมากที่สุดตามเส้นขอบฟ้า โดยจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีทฤษฎีว่าการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์เหล่านี้อาจสังเกตเห็นได้ในช่วงแรกของการสร้างสโตนเฮนจ์และส่งผลต่อการออกแบบในเวลาต่อมา ปรากฏการณ์ เอ็ม แอล เอส เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้ง จึงทำให้นักวิชาการต่างตื่นเต้นที่จะได้มีโอกาสศึกษามัน โดยทางมูลนิธิ English Heritage ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด มหาวิทยาลัยเลสเตอร์ และมหาวิทยาลัยบอร์นมัธ และราชสมาคมดาราศาสตร์แห่งสหราชอาณาจักร เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้ ดังนั้น เราสามารถเรียกได้ว่ามันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงยุคละหนเท่านั้น และมันอาจเป็นเหตุให้ผู้คนเดินทางมายังวินเชียร์เพื่อเฝ้าดูสิ่งนี้ดอนฟาบิโอซิลวาจากมหาวิทยาลัยบอร์นมัธกล่าวแม้ว่าเราจะพิสูจน์เรื่องนั้นไม่ได้ แต่ยิ่งเข้าใจอนุสาวรีย์เหล่านี้ และดวงจันทร์มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งจะช่วยสนับสนุนทฤษฎีนี้มากขึ้นอาจารย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยบอร์นมัธจะทำการบันทึกข้อมูลการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ และความสัมพันธ์กับหินต่างๆที่สโตนเฮนจ์ดวงจันทร์จะลอยขึ้นไปทางทิศเหนือมากกว่าที่เคยเป็นมา จากนั้นอีกสองสัปดาห์ มันจะลอยขึ้นทางทิศใต้ไกลกว่าปกติ เราเชื่อว่าสถานที่อย่างสโตนเฮนจ์อาจจะมีการจัดเรียงตามตำแหน่งของดวงจันทร์ในช่วงเวลานี้ดอนซิลวาบอกการศึกษาครั้งนี้จะช่วยเติมเต็มคำตอบที่มีอยู่เดิมด้วยมุมมองที่หลากหลายยิ่งขึ้น ดังนั้น เราสามารถเรียกได้ว่ามันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงยุคละหนเท่านั้น และมันอาจเป็นเหตุให้ผู้คนเดินทางมายังวินเชียร์เพื่อเฝ้าดูสิ่งนี้ดอนฟาบิโอซิลวาจากมหาวิทยาลัยบอร์นมัธกล่าวแม้ว่าเราจะพิสูจน์เรื่องนั้นไม่ได้ แต่ยิ่งเข้าใจอนุสาวรีย์เหล่านี้ และดวงจันทร์มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งจะช่วยสนับสนุนทฤษฎีนี้มากขึ้นอาจารย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยบอร์นมัธจะทำการบันทึกข้อมูลการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ และความสัมพันธ์กับหินต่างๆที่สโตนเฮนจ์ดวงจันทร์จะลอยขึ้นไปทางทิศเหนือมากกว่าที่เคยเป็นมา จากนั้นอีกสองสัปดาห์ มันจะลอยขึ้นทางทิศใต้ไกลกว่าปกติ เราเชื่อว่าสถานที่อย่างสโตนเฮนจ์อาจจะมีการจัดเรียงตามตำแหน่งของดวงจันทร์ในช่วงเวลานี้ดอนซิลวาบอกการศึกษาครั้งนี้จะช่วยเติมเต็มคำตอบที่มีอยู่เดิมด้วยมุมมองที่หลากหลายยิ่งขึ้น สโตนเฮนจ์เป็นที่รู้จักกันดีว่ามันมีความสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันคริสต์มายัน Summer Solstice ที่ผู้คนหลายพันคนหลั่งไหลมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าตรู่บริเวณอนุสาวรีย์แห่งนี้ ศาสตราจารย์ ไคลฟ์ รักเกิน นักดาราศาสตร์โบราณคดี หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาความเข้าใจปรากฏการณ์บนท้องฟ้าของผู้คนในอดีต จากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ กล่าวว่าความสัมพันธ์ทางสถาปัตยกรรมของสโตนเฮนจ์กับดวงอาทิตย์นั้นเป็นที่รู้จักกันดี แต่ความเชื่อมโยงกับดวงจันทร์ยังไม่เป็นที่เข้าใจชัดเจนสถานีหิน Station Stone ทั้งสี่แห่งของสโตนเฮนจ์จัดเรียงในระนาบเดียวกันกับตำแหน่งของดวงจันทร์อย่างมาก นักวิจัยถกเถียงกันมาหลายปีว่าการจัดเรียงนี้ตั้งใจสร้างขึ้น หรือไม่ และถ้าหากตั้งใจ การจัดเรียงกันทำได้อย่างไร และด้วยจุดประสงค์อะไรมูลนิธิ English Heritage ได้เชิญชวนสาธารณชนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมถึงการบรรยาย การจำลองท้องฟ้าจำลอง ดาราศาสตร์ และนิทรรศการใหม่ในพื้นที่จัดแสดง นอกจากนี้ยังจะมีการถ่ายทอดสดการขึ้นของดวงจันทร์ทางทิศใต้สุดที่สโตนเฮนจ์อีกด้วย